เนี่ยเนี่ยเนี่ย
มาทุกปีนะครับผมมาตรงปีนะครับผม
เนี่ยเนี่ยได้ครับ 耶เสทอยีสิพันลาเยสปหนลากินชีสปหมลานลาสปหสลาเจงอมอเคยสปหสปมหสทเยสปหเสกิลาอสทเยสปหมทมเกสทเยสปหนลากินชีพันเกลาเยสปหมโพลิเสกิลาเยสปหนะโมลาตันโนตลาเยเยนะโมอลิเยปโลกิติทพันลาเยสปหงาสตินตุมันโตลาปัตโตเยสปหนะโมเกเยอัสสะพัลลาภาอิสุตันโนตันเสนะโมโคเกโมวะเตตาตันติโตอันโนโคลุสีโลเกติเกโลติอิสิลิมหโหติสังโตสัพโพสัพโพโมลาโมลาโมสีโมสีลิทอยินกิโลกิโลกิโลโตโลโตโลฟาเสยเยสปห กินเคลายสวมพอดีเสกิลายสวหนะโมหลาตันโนโตลาเยเยนะโมอริเยพโลกิติชพันลาเยสปหอันสตินตุมันโตลาปัทเยสวหนะโมมสังกิติโตอิโมอริเยพโลกิติสิงอุราลิโตปโนลากินชีสิริโหกันโตสาเมสาโพโตตังสีโพโพสีสัมโพสัตตนะโมโพสัตตนะโมโพเก เตตาตันติโตอันโนวโลสีโลเกติเกโลติสิริมหโพธิสังโตสัพโพสัพโพติเยโนลากินชีติลิสิงนีโนโพเยโมโนสโพหสทเยสโพหมหสทเยสโพหสทยีสิพันลาเยสโพหนลากินชีสโพหมลาโนลาสโพหสลาเจงอโมเกเยสโพหสโพมหสทเยสโพหเจโอลาตันโนตลาเยเยนะโมลิเยพโลกิติชพันลาเยสโพหงานสตินตุมันโตลาบาทเย ส โพ นะโมเชงเจงสวยยายโพสา โม โพสานะโมเชงเจงสวยยายโพสาเปียวสัมปูที่ปุถุโกเยโพโลมิโตสุตาเจงเจ้าสุตาเจงเจ้าสุเจงเจ้าสุผู้ตังตังเจ้าเจง อา โพ ม มเยโพโลมิโต เอ อา เฮ ยา ไป ไอยานานา สามา โย ไอยามุนาโป เย โปโล มา อา มี อา โมงานเน มานิปา มิยา 二十一，早就良心上嘅会标，接接强盛，上大比天晓会这书会品，食品清光招小红松主品经照，主写红影家师，吉祥成就，所积功德，众相信，应时定，诚心共晓白拜，福星金祥光当，独嘴祈求合格平安，光挑好顺嘅嘅。敬听北京，感激心香，成凤成凰，基修动修，听说相口，风天风水赐甲五年四月十四日，听说军府公所，宋卡波宋卡市政府一样，乃สมศักดิ์ตันติเสียนี่เข้าเสียงอ่ะ จนที่สอบหอเพมลาผู้ที่โลผู้กุจาผู้ที่โลสินเดนอผู้ที่โลเยเยมิกิติลาเยสอบหอมินิเกไว้ทอจนเจนโพสากามอทางเจียวกามกินผู้มาไว้ทอจนเจนโพ สา ไว้ทอเทียนาแจงอายาผู้สากายฟ้า เสงา อายายองโห ฟ้าเสือห้องชีมา ให้ยาเป่าสีเทียนมอเกนา กงเตกายนานาโลนา 一次情大功德，开向护法龙天，三界用用明通，少夫开南成中，祈福报安平相，长言不相不离，好用法界众生，光阿耶帕比亚罗塞。
记一高升，点天天清，点地地灵，天星开光，天上星波多定，左眼开光，花万里，右眼开光，花万家堂，左年开光在天门，右年开光食地里。提来开光一老香，金口开光头七孔，左手开光地吉香，右手开光赤阴阳，头来开光昏我庄，左脚开光达天堂，右脚开光虎万民，百姓合敬平安，吉吉如灵，嘿。
อืม อืมโอ้โอ ฮะ ตรงนั้น นู่นนู่นคนที่มาวิ่ง
อิมเอียง ให้เก็บปดหัวเจ้าซื้อกั้งหูสินปิดไหลเตี้ยมสินปิดเลียงเลงกี้ยิดเก้าเซงเตี้ยมเทียนเทียนเชง เตี้ยมเตะเตะเลง เตี้ยมยินยินช่องเซง เห็นสินไข่กองเอ็งบันตักหวนสวยโตดิน โจงานไข่กอง ขวาชิดลี่ อิ่วงานไข่กองขวาบันกาตอง โจนี้ขายกล้องใจเทียนมึง เอวนี้ขายกล้องสิกเตลี่ ทีลายขายกล้องอีกเหล่าเฮียว กิมข้าวขายกล้องเถาชิดข้อง โจชิวขายกล้องเกียรติเฮียงอิ่วชิวขายกล้องชักอิมหยอง เท้าลายขายกล้องหุ่นงอจอง จอจกขายกล้องตะเทียนตอง อิ่วจกขายกล้อง กินเล่นเช็ค
อ่าที่ ไอ้โปรที่เราขอโอ้ยของมึงจะได้คือได้ต้องไปแช่อยู่แต่เดี๋ยวเป็นญาติได้เหลียวเราจะได้ไปที่เรา ไปเหลียวน่ารักเมืองเลยนึกว่าเอาน่ารักเมืองเลยเดี๋ยวต้องหลบกันมา แต่ให้ทิ้งมือกันเลยยังไปต้องทำ
ไม่ใช่มาดีไหม
พ่อสิบตัวพ่อ
ไอ้ไอ้แค่เหนียวเหนียว เหนียวซัว
เหนียวซัวพวกตีเหนียว
พกแนนเลย
เหนียวซัวพวกกัน วันใหญ่แล้ว